ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 84 เจตนาร้ายตอนที่ 2ตัวของโม่ส่วนเฟยไม่เคยยอมรับเลยว่าหัวใจของเขามีความคิดเช่นนี้ ในตอนนั้นองค์รัชทายาทก็กล่าวว่า ขอบใจสำหรับความห่วงใยของเจ้านะน้องรองที่รัก โม่เชียนเหยียนได้ตอบกลับด้วยท่าทีที่เมินเฉยดูไม่ค่อยเต็มใจพร้อมกับกล่าวเพิ่มเติมว่าแต่ข้าขอทราบได้หรือไม่ว่าเจ้าให้เกียรติมาเยี่ยมเยือนเช่นนี้เพราะมีเหตุอันใดกัน <laughs> ไม่มีอะไรหรอกท่านพี่ข้าแค่รู้สึกมีความสุขอย่างมากเมื่อได้ทราบว่าพักหลังมานี้อารมณ์ของท่านแจ่มใสขึ้นอีกทั้งร่างกายก็ยังแข็งแรงขึ้นมาเรื่อยๆด้วยดังนั้นข้าจึงมาที่นี่เพื่อนำยาน้ำค้างหยกที่อินเซียนปรุงขึ้นเองกับมือมาให้ท่านยาตัวนี้จะช่วยเสริมกำลังกายได้ซึ่งข้าหวังว่าเสด็จพี่จะสำราญใจไปกับสรรพคุณนี้ของมันจากนั้นโมซวนเฟยก็หันไปพูดอย่างสุภาพกับไปอินเซียนที่นั่งอยู่ข้างๆเขาแล้วก็วางขวดยาลงบนโต๊ะ โมซวนเฟยเอ่ยปากอย่างชัดถ้อยชัดคำทว่าความห่วงใยนี้มันคงมาช้าไปเสียหน่อยกระมัง ในขณะที่ดวงตาของอูเสวียก็มองต่ำอยู่ตลอดนางไม่ได้ให้ความสนใจต่อการแสดงละครเล็กๆนี้ที่จะทำให้เวลาของนางสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ หากว่าเป็นในอดีตบางทีโมเชียนเหยียนอาจจะรู้สึกอยากได้ยาที่ถูกปรุงแต่งโดยไปอินเซียนมาอยู่ในมือของเขาทว่าในเวลานี้เมื่ออูเสียก้าวมาช่วยดูแลสภาพร่างกายของเขาแล้วเขาก็รู้สึกได้ว่าร่างกายทุกส่วนของตนเองนั้นมันได้รับการรักษาทั้งยังพัฒนาขึ้นมาดีขึ้นมากในเวลาอันแสนสั้นประสิทธิภาพในการรักษาของนางนั้นช่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักเพราะเหตุนั้นในยามนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นยาของไปอินเซียนหรือจะเป็นยาที่อาจารย์ของนางปรุงขึ้นมาก็แล้วแต่ในตอนนี้กระทั่งรอยยิ้มเพียงเล็กน้อยของเขาโม่เชียนเหยียนก็ไม่อาจให้ไปโดยเปล่าประโยชน์ได้ ในใจของโม่เชียนเหยียนนั้นอูเสียเปรียบเสมือนนักบวชนักบุญจิตใจสะอาดยิ่งเป็นแพทย์ยอดอัจฉริยะเกินหาใครเทียบได้ถึงแม้ว่าจะคิดเช่นนั้นแต่เขาก็ตอบกลับองค์ชายรองอย่างสุภาพว่าเช่นนั้นข้าต้องขอบใจเจ้าแล้ว โดยที่โม่เชียนเหยียนไม่แม้แต่จะทำการเคลื่อนไหวใดๆเขาเพียงแค่นั่งอยู่ตรงนั้นโดยไม่คิดจะเอื้อมมือออกไปหาขวดนั้นเลยแม้แต่น้อย ในเวลาเดียวกันสีหน้าของโม่ส่วนเฟยก็ดูไม่ดีนักเขาหันไปมองที่ไปอินเซียนอย่างไม่รู้ตัวครั้นเมื่อเห็นว่าองค์รัชทายาทไม่ได้มีความสนใจในตัวยาของนางเลยไปอินเซียนจึงรู้สึกไม่มีความสุข พระองค์รังเกียจยาน้ำค้างหยกที่หม่อมฉันทำขึ้นมาเองหรอเพคะ ไปอินเซียนพูดขึ้นมาอย่างเย็นชาแม้ว่าตัวตนของอีกฝ่ายจะเป็นถึงองค์รัชทายาทแต่นางกลับไม่ได้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนในน้ำเสียงเลยแม้แต่น้อย เพราะนางเป็นถึงศิษย์ของผู้มีอำนาจสูงสุดในตระกูลชิงหวินไม่ว่านางจะไปที่ไหนก็มีแต่คนเคารพนางยิ่งกว่านั้นนางเองก็ไม่เคยยกอะไรให้ใครง่ายๆแถมยังมีหลายครั้งไปที่มีคนมาอ้อนวอนขอยาจากนาง แต่ถึงกระนั้นเมื่อนางมาอยู่ในเมืองหลวงของแคว้นฉีนี้แล้วนางกลับได้รับการบอกปัดปฏิเสธไปทั้งหมดถึง3ครั้ง3ครา ครั้งแรกก็เกิดขึ้นที่วังหลิน นางถูกปฏิเสธโดยอูเสวียผู้ที่ปัดข้อเสนอของนางทิ้งแทบจะทันที ครั้งที่สองพวกเขาก็เจอดีที่เมืองผี ชายแก่ผู้นั้นปฏิเสธยาอายุวัฒนะที่ปรุงขึ้นโดยอาจารย์ของนาง แต่กลับไปเลือกยาของเด็กหนุ่มนิรนามที่อายุน้อยกว่านาง เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ไปอินเซียนที่มีความหยิ่งในศักดิ์ศรีของตนเองอย่างมากนั้น เกิดความไม่พอใจอย่างยิ่ง และในยามนี้แม้แต่องค์รัชทายาทก็ยังแสดงท่าทางดูไม่ใส่ใจ ราวกับว่าเขากำลังดูหมิ่นดูแคลนน้ำยาค้างหยกของนาง เรื่องนี้จึงทำให้ไปอินเซียนหมดความอดทน นางมีฝีมือด้านการแพทย์สูงส่ง มิฉะนั้นนางคงไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของท่านผู้นำตระกูลหรอก ไม่ว่าจะเป็นผู้คนในตระกูลชิงอินเอง หรือคนจากที่อื่นๆ ต่างก็ชอบเข้ามาประจบนาง และมักเห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่นางกล่าวเสมอ บัดนี้ทั้งอูเสวียและโม่เฉียนเหยียน ต่างก็คอยตอกลิ่มตอกตะปูใส่นาง และนั่นก็ทำให้หัวใจที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจของนางนั้น ถูกแทงลงไปถึง2 ครั้ง คุณหนูไป เหตุใดจึงกล่าวเช่นนั้นเล่า ร่างกายของข้าในตอนนี้มิได้มีปัญหาร้ายแรงอันใด ข้าเลยไม่อาจรับสิ่งล้ำค่านี้มาให้สูญเปล่าได้ แม้ว่าปากของโม่เชียนเหยียนจะพูดเช่นนั้นไป ทว่าใบหน้าของเขากลับไม่ได้แสดงถึงความจริงใจเลยแม้แต่น้อย ไปอินเซียนก็กัดฟันกรอด นางไม่ได้โง่งมจนมองไม่ออกว่าเขาให้เหตุผลแบบขอไปทีแบบนั้น เมื่อเห็นว่าใบหน้าของไปอินเซียนดำมืดขึ้นไปเรื่อยๆ โม่ซวนเฟยจึงพูดเปลี่ยนเรื่องในทันที 2-3 วันมานี้ อารมณ์ของเสด็จพี่ดีขึ้นมากจริงๆ แต่ในฐานะที่เป็นน้องชายของท่าน ข้าอยากจะเตือนท่านสักเล็กน้อยว่า การได้ติดต่อใกล้ชิดกับใครสักคนหนึ่งจนเกินไปนั้น มันไม่ใช่เรื่องที่ควร ไม่ใช่ว่าทุกสิ่งที่มีประกายนั้นจะเป็นทอง เสด็จพี่ต้องไม่สับสนนะขอรับ เมื่อกล่าวจบ สายตาของเขาก็เลื่อนไปอยู่ที่อูเสวีย ตั้งแต่ที่โม่ซวนเฟยเข้ามาจนถึงตอนนี้ อูเสวียไม่แม้แต่จะชายตามองเขาเลย ซึ่งนั่นก็ทำให้โม่ซวนเฟยเผยความไม่พอใจของตนเองออกมา ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพราะเขาไม่อาจทนต่อท่าทียโสโอหังที่นางใช้กับเขาได้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ความรักความหลงใหลที่อูเสวียมีให้กับเขานั้น ลึกลับเทียบเท่ากับมหาสมุทร นางหลงรักเขาอย่างหัวปักหัวปั๊มมากจนทำให้เขายังรู้สึกสะอิดสะเอียนยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 85 เจตนาร้ายตอนที่ 3ในเวลานี้นั้น จิตวิญญาณของร่างนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว อูเสวียในยามนี้ไม่แม้แต่จะเก็บโม่ส่วนเฟยไว้ในสายตาของนาง วันนี้ทั้งวันเขาเลยถูกเมินถูกมองข้ามอย่างสิ้นเชิง เรื่องนี้จึงทำให้โม่ส่วนเฟยไม่ชอบใจเป็นอย่างมาก โมซวนเฟยคิดว่าหลังจากที่เขาทอดทิ้งอูเสวียไปแล้วยามที่เขาได้พบรักครั้งใหม่นางคงจะต้องร้องไห้อย่างหนักและอาจจะถึงขั้นพยายามแขวนคอฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ หรือแม้แต่นางควรจะคุกเข่าลงอ้อนวอนเขาแต่ใครจะไปรู้หรอว่านางกลับทำท่าทางราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นและที่แย่กว่านั้นก็คือ นางปฏิบัติกับเขาเสมือนว่าเขาเป็นอากาศยิ่งไปกว่านั้นนางยังเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์พัวพันกับองค์รัชทายาทที่เป็นพี่ชายของเขาอีก นี่มันต่างจากที่เขาคิดเอาไว้โดยสิ้นเชิงเลย เมื่อเขาทิ้งอูเสวียไปนางก็ควรจะผิดหวังช้ำใจมากไม่ใช่หรือเหตุใดนางยังคงดูสงบได้ถึงเพียงนี้เล่า แต่เหตุการณ์ในตอนนี้ด้วยคำพูดของโม่ซวนเฟยนั้นทำให้เกิดประกายอำมหิตในดวงตาของโม่เฉียนเหยียนพร้อมกับที่เขากล่าวออกมาว่าข้าจะเลือกคบใครก็แล้วแต่น้องรองไม่จำเป็นต้องกังวลใจกับข้าหรอกกระมัง ในขณะที่ดวงตาของโม่ซวนเฟยก็ยังจ้องมองไปที่อูเสวียตลอดเวลาเมื่อเห็นว่านางไม่แม้แต่จะตอบสนองใดๆหัวใจของเขาก็ยิ่งหงุดหงิดมากขึ้นไปอีกเขาได้พูดอย่างอุกอาจขึ้นมาอีกว่า เสด็จพี่เข้าใจผิดแล้วข้าเป็นห่วงท่านจริงๆในฐานะที่ท่านเป็นองค์ชายเป็นองค์รัชทายาทของแคว้นฉีคนที่ท่านจะเลือกเป็นพระชายานั้นก็ต้องสามารถเป็นมารดาแห่งแผ่นดินนี้ได้ด้วยหญิงบางคนอาจจะดูงดงามแต่ในความเป็นจริงแล้วกลับชั่วช้ายิ่งนักเสด็จพี่ข้ายังไม่รู้จักนางดีพอตัวข้าละเป็นห่วงกลัวว่าท่านจะหลงกลถูกหลอกเอาได้ จากสิ่งที่โม่ซวนเฟยกล่าวโม่เฉียนเหยียนก็ไม่พอใจอย่างมากตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่โม่ซวนเฟยมีสิทธิ์ที่จะเข้ามายุ่มย่ามชี้ผิดชี้ถูกในตำหนักองค์รัชทายาททว่าในขณะที่เขากำลังจะกล่าวตำหนิโม่ซวนเฟยเขาก็พบว่าอูเสวียที่นั่งก้มศีรษะของตนเองมาตลอดนางได้เงยหน้าขึ้นมามองแล้ว โดยมีสายตาเย็นชาที่เต็มไปด้วยความเย้ยหยันกำลังจ้องมองไปที่โม่ซวนเฟย การทำให้ตัวเองดูเป็นคนโง่เง่านั้นสนุกมากนักหรือ จู่ๆอูเสวียก็เอ่ยขึ้นพร้อมกับที่เหลือบมองไปทางโม่ซวนเฟยและไปอินเซียน เจ้าพูดเรื่องอะไร โม่ซวนเฟยก็จ้องมองไปยังอูเสวียอย่างไม่อยากจะเชื่อ อูเสวียก็ชายตามมองไปที่ยาน้ำค้างหยกในตอนนั้นเจ้าแมวดำก็กระโดดขึ้นไปอยู่บนโต๊ะและแล้วพวงหางของมันก็กวาดไปโดนขวดยาโดยไม่ได้ตั้งใจ ขวดยาก็ตกลงบนพื้นในทันทีและเสียงขวดแตกก็ดังขึ้นยาเม็ดสีขาวจำนวนหนึ่งก็กลิ้งอยู่บนพื้นพรม อูเสวียดูสิ่งที่เจ้าทำสิ โมซวนเฟยตะโกนออกมาด้วยความโกรธเขาจ้องมองอูเสวียอย่างดุเดือดเพราะยาของไปอินเซียนถูกทำลายแล้วแต่อูเสวียก็ไม่แม้แต่จะชายตามองไปที่เขาเลยนางมองแค่เจ้าเหมียวตัวดำนั้นที่กระโดดลงมาบนพรมมันเดินไปสัมผัสและดมกลิ่นเม็ดยาน้ำค้างหยกทว่าในวินาทีต่อมาอูเสวียก็รีบดึงมันกลับเข้ามาในอ้อมกอดของนางอย่ากินนะมันสกปรก ด้วยคำพูดของอูเสวียทำให้ดวงตาของไปอินเซียนและโม่ซวนเฟยเปลี่ยนเป็นสีเขียวปัดในทันที นี่นางกล่าวว่ายาที่ไปอินเซียนปรุงขึ้นมามันสกปรกงั้นหรอเนี่ย ใบหน้าของไปอินเซียนถึงกับดำมืดนางรู้ว่าอูเสวียเป็นใครทั้งยังทราบถึงความสัมพันธ์ที่มีก่อนหน้านี้ระหว่างโม่ซวนเฟยและอูเสวียด้วยผู้หญิงคนนี้เคยติดโม่ซวนเฟยอย่างกับกาวแล้วนางกล้าดีอย่างไรถึงได้กล่าวเช่นนี้ ในตอนที่โม่ส้นเฟยกำลังจะเอ่ยบางอย่าง แต่ไปอินเซียนกลับยกมือของนางขึ้นหยุดเขาเอาไว้ คุณหนูจิน ไปอินเซียนกล่าวขึ้นมาอย่างช้าๆ โดยที่น้ำเสียงของนางนั้นเต็มไปด้วยความทะนงตนและความไม่พอใจ แต่อูเสวียก็ยังทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ นางยังคงมัวแต่วุ่นวายอยู่กับเจ้าแมวดำตัวน้อย ทั้งยังเริ่มการแปรงขนให้กับมันด้วย จากนั้นไปอินเซียนก็กล่าวว่า แม้ว่ายาน้ำค้างหยกนี้จะไม่ใช่ยาที่ดีที่สุด แต่ก็ยังหาได้ยากมาก อีกทั้งในตอนนี้ เจ้าก็ได้ทำลายยาขององค์รัชทายาทไปแล้ว เจ้าไม่คิดว่านี่มันจะไม่หยาบคายเกินไปหน่อยหรือ ไปอินเซียนในจ้องมองไปที่อูเสวียราวกับว่า นางเป็นสิ่งที่อุจจาตาน่ารังเกียจ อูเสวียเป็นคุณหนูแห่งวังหลินแล้วมันยังไงล่ะ หากว่านำมาเปรียบเทียบกับตระกูลชิงอินแล้ว อูเสวียก็เทียบอะไรไม่ได้สักอย่างหรอก เพราะสำหรับไปอินเซียนแล้วนั้น นางคือศิษย์ของท่านหัวหน้าตระกูลชิงอินเชียวนะ มาดูกันสิว่าอูเสวียจะสามารถนำอะไรมาตอบโต้ได้ <laughs> ไปอินเซียนแอบยิ้มเยาะอยู่ภายในใจ อูเสวียก็จ้องมองไปยังไปอินเซียนในท่าทีที่จองหอง <laughs> หายากหรือ นางยกคิ้วขึ้นมาเล็กน้อย เมื่อมองเผินๆไปที่ยาน้ำค้างหยกของไปอินเซียน นางก็รู้สึกว่ามันน่าขันมาก แต่ไปอินเซียนก็ต้องขมวดคิ้วคิดหนัก เหตุใดอูเสวียถึงกล้าแสดงท่าทางเช่นนี้ออกมา